บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่3เดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง ยอมจำนนต่อพระเยซู และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม เยเรมีย์บทที่38ข้อ17ถึงข้อ23นะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่38ข้อ17ถึงข้อ23ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แล้วเยเรมีย์ทูลเสเดคียาว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ถ้าฝ่าพระบาท จะยอมมอบตัวแก่เจ้านายแห่งพระราชาบาบิโลนแล้ว เขาจะไว้ชีวิตของฝ่าพระบาท และกรุงนี้จะไม่ต้องถูกไฟเผาฝ่าพระบาทและวงวานของฝ่าพระบาท จะมีชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าฝ่าพระบาทไม่ยอมมอบตัวแก่เจ้านายแห่งพระราชาของบาบิโลนแล้ว กรุงนี้ จะต้อง ถูกมอบไว้ในมือของชนเคนเดีย และเขาทั้งหลาย จะเอาไฟเผาเสีย และฝ่าพระบาทจะหนีไม่รอดไปจากมือของเขาทั้งหลาย กษัตริย์เสเดคียาจึงตรัสกับเยเรมีว่า เรากลัวพวกยิวซึ่งเล็ดลอดไปหาคนเคนเดียเกรงว่าเราจะถูกมอบให้แก่พวกเหล่านั้น และเขาทั้งหลาย จะกระทำความอัปยศแก่เรา เยเรมีทูลว่า เขาจะไม่มอบฝ่าพระบาทไว้ ขอฝ่าพระบาทเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ตามสิ่งซึ่งข้าพระบาท ได้ทูลฝ่าพระบาทและฝ่าพระบาทก็จะเป็นสุข และเขาก็จะไว้พระชนของฝ่าพระบาท แต่ถ้าฝ่าพระบาทไม่ยอมมอบตัว ต่อไปนี้ เป็นนิมิตซึ่งพระเจ้าทรงสำแดง ต่อข้าพระบาท ดูเถิด บรรดาผู้หญิงที่เหลืออยู่ในวังของกษัตริย์แห่งยูดาห์ ได้ถูกนำออกไป ให้เจ้านายของกษัตริย์แห่งบาบิโลนและว่า เพื่อนที่พระองค์ไว้วางใจ ได้หลอกลวงพระองค์ และได้ชนะพระองค์แล้วเมื่อพระบาทของพระองค์จมลงในโคลนแล้ว เขาทั้งหลายก็หันไปจากพระองค์ เขาจะพาบรรดาสนมและมเหสีและบุตรของฝ่าพระบาทไปให้คนเคนเดีย และ ฝ่าพระบาทเองก็จะไม่ทรงรอดไปจากมือของเขาทั้งหลาย แต่ฝ่าพระบาทจะถูกกษัตริย์แห่งบาบิโลนจับได้และเขาจะเผากรุงนี้เสียด้วยไฟ คุณผู้ฟังครับเซเดคียานะครับซึ่งมีชื่อเดิมว่ามัทธานิยา ซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์เล็กของกษัตริย์โยสิยาและก็เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของยูดาห์นะครับเซเดคียาได้รับการแต่งตั้งให้ครองบัลลังก์โดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาแห่งบาบิโลน หลังจากที่เนบูคัดเนสซาขนเอาทรัพย์สินในพระวิหารพร้อมกับจับทหารของยูดาห์และช่างฝีมือและก็ช่างเหล็กไปเป็นเชลยรวมถึงกษัตริย์เยโฮยาคีนและครอบครัวของพระองค์ด้วยนะครับจากการที่เซเดคียาไม่ฟังคำเตือนของเยเรมีย์และทำการกบฏต่อบาบิโลนอย่างโง่เขลาเมื่อปี 586 ก่อนคริสตกาล ครอบครัวของพระองค์จึงถูกสังหารและพระองค์ถูกทำให้ตาบอด พระวิหารและกรุงเยรูซาเล็มก็ถูกทำลายและผู้คนส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ถูกนำไปเป็นเชลย คุณผู้ฟังครับในปีค.ศ. 1951 นะครับแพทย์ประจำตัวของโจเซฟ สตาลินแนะนำให้เขาลดการทำงานลงเพื่อรักษาสุขภาพ ผู้นำสหภาพโซเวียตกลับกล่าวหาแพทย์คนนั้นว่าเป็นสายลับและจับกุมเขานะครับทรราชผู้กดขี่ข่มเหงผู้คนมากมายด้วยคำโกหกไม่อาจที่จะยอมรับความจริงและเช่นที่เคยทำมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ เขากำจัดคนที่บอกความจริงกับเขาแต่ความจริงก็มีชัยชนะอยู่วันยังค่ำสตาลินเสียชีวิตลงในปีค.ศ. 1953 คุณผู้ฟังครับผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์นะครับซึ่งถูกจับและก็ถูกตีตรวน เพราะเผยพระวจนะถึงเหตุร้าย ท่านได้ทูลกษัตริย์แห่งยูดาห์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเยรูซาเล็มตรงๆนะครับท่านได้กล่าวว่าขอฝ่าพระบาทเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ตามสิ่งซึ่งข้าพระบาทได้ทูลฝ่าพระบาท ท่านกล่าวต่อกษัตริย์เซเดคียานะครับถ้าหากไม่ยอมจำนนต่อกองทัพที่มาล้อมกรุงก็มีแต่ที่จะทำให้สถานการณ์แย่ลงนะครับพวกเขาจะพาบรรดาสนมและมเหสีและบุตรของฝ่าพระบาทไปให้คนเคนเดีย เยเรมีย์ได้ตักเตือนนะครับท่านยังได้กล่าวอีกว่าและฝ่าพระบาทเองก็จะไม่ทรงรอดไปจากมือของเขาทั้งหลาย คุณผู้ฟังครับเซเดคียาไม่ตอบสนองตามความจริงนั้นในที่สุดนะครับพวกบาบิโลนก็จับกุมกษัตริย์ฆ่าบรรดาบุตรชายของท่านและเผากรุงเสีย คุณผู้ฟังครับที่จริงแล้วมนุษย์ทุกคนล้วนต้องเจอกับภาวะลำบากใจแบบเซเดคียา เราติดอยู่ในกำแพงแห่งความบาปในชีวิตและการตัดสินใจผิดพลาดของเราเองและบ่อยครั้งนะครับเราทำให้เรื่องแย่ลงโดยหลีกเลี่ยงผู้คนที่บอกความจริงเกี่ยวกับตัวของเรา สิ่งที่เราต้องทำมีเพียงยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงตรัสว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าการตัดสินใจเลือกของคุณได้สอดคล้องกับสิ่งที่พระเยซูตรัสอย่างไรบ้าง และ สิ่งใดที่ทำให้คุณไม่ยอมจำนนต่อพระองค์ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระกรุณา พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดอภัยให้กับความเย่อหยิ่ง ที่ทำให้ข้าพระองค์ห่างไกลจากพระองค์ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับ มีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ ร้องทูล ด้วยคำอ้อนวอนจิตใจ ไม่อ่อนระอา พระบิดาทรงคอยฟัง ด้วยใจ ที่ขอพระคุณ ทุกเวลา จึงมีความหวัง ปล่อยภาระวาง ฝากชีวิตในอ้อมแขน ข งพระองค์ เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ หัวใจ ทอมลงเชื่อฟัง ยอมรับ พระองค์ทุกทาง สันติสุขครอบครองใจ พระองค์ ทรงมีแผนการทุกทุกอย่างทรงจัดเตรียมไว้ ภาระมากมาย ฝากชีวิตและความหวัง ในพระองค์ เมื่อคุกเข้าเฝ้าพระองค์ หัวใจ ทอมลงเชื่อฟัง ยอมรับ พระองค์ทุกทาง สันติสุขครอบครองใจ พระองค์ทรงมีแผนการทุกทุกอย่างทรงจัดเตรียมไว้ ภาระมากมาย ฝากชีวิตและความหวัง ในพระองค์